สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ Guten Tag สวัสดีจ้าเพื่อน YouTube Freunde Freundin in Germany und my Family สวัสดีพี่น้องมื้อนี้แอนสิพามาไปเมือง Heidelberg เนาะจ้ะ ไปหลังจากที่เขาเปิดเปิดเมืองเนาะจ้ะ เปิดร้านค้าต่างๆได้แล้วก็สิไปเบิ่งครั้งแรกมื้อแรกเนาะจ้ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สังเกตผู้คนก็สิใส่ ใส่แมสเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องเขาจัดช่อดอกไม้เป็น เป็นช่อช่อจ้ะ อันนี้ สี่สี่กิโลห้าสิบอันนี้เจ็ดกิโล เก้าสิบเก้านะจ๊ะ งามพี่น้องร้านขายดอกไม้มันจะดอกร้านงามมันจะดอกงาม กุหลาบสีขาวก็มาค่ะ ดอกใหญ่พี่น้อง เอาของสวยๆงามๆมาฝากนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นช่อนะจ๊ะ อันนี้ก็ช่อละ ห้ายูโรเก้าสิบเก้าตีสักหกยูโรนะจ๊ะพี่น้อง คนหลายจ้ะพี่น้องต่อคิว ร้านดอกไม้อัน มื้ออื่นเป็นวันแม่ของเยอรมันนะจ๊ะพี่น้อง หลายครับพี่น้องดอกไม้นะจ๊ะ พามาส้มดอกไม้จ้ะมื้อมื้อวัน วันอาทิตย์นะ Sonntag Sonntag Muttertag คนมาซื้อดอกไม้หลายๆพี่น้อง ดอกไม้นะคุณ หลายจ้ะ สำหรับปีดอกไม้ดอกไม้เยอะมาก มึงดอกกระดาษก็มีพี่น้อง ดอกกระดาษเฮาก็มีนะจ๊ะ เอาดอกไม้สวยๆงามมาฝากจ้ะ เฮ็ดเป็นกระถางกระเช้านะจ๊ะ เมื่อนี้คนรู้สึกว่าคนหลายอีหลีพี่น้อง นี่ Sonntag hat Muttertag นะจ๊ะพี่น้อง ดอกดอกไม้นะพี่น้องอ๋อคือดอกพลาสติกนี่ หลายคักจ้ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
เอาดอกไม้มาฝากจ้ะพี่น้อง ดอกกุหลาบ ดอกทิวลิป เป็นช่อเป็นช่อเลยพี่น้อง เอาความงามมาฝากจ้ะ อืมเขาจะจัดเป็นช่อเป็นช่อไว้จ้ะ วันแม่ของเยอรมันเนาะจ้ะ พี่น้อง หลายจ้ะ เป็นกระถางนะจ้ะพี่น้อง ให้ออกมาแล้วก็ มาชมความงามนะพี่พี่น้องเนาะ สวยๆจ้ะ กุหลาบ
Ja, die haben umgestellt. Und zwar hat es so ausgesehen wie das. Mhm.
จะหักแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นรูปดอกหัวใจ นะคะพี่น้อง ต้นสตรอเบอรี่พี่น้อง มึงดอกไม้ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้อง มันมีแบบเป็นเป็นแบบห้อยได้นะจ๊ะ เป็นแบบห้อย สวยๆจ้ะ เสียเสียเชิญนะจ๊ะ ดอกกระดาษก็มีพี่น้อง มันแต่ละดอกนะพี่น้อง สิบสามยูโร หน้าลานดอกไม้นะพี่น้องเออข้างในดอกกุหลาบแต่ละช่อช่อเดียวนี่จ้ะพี่น้อง สวยๆจ้ะ มาด้านสีขาวมั่งนะจ๊ะ อากาศดีจ้ะพี่น้องมันก็เลยงามดอกไม้หลาย สวยๆจ้ะพี่น้อง อันนี้ กระถางน้อยๆนี่สามกิโลเก้าสิบเก้านะจ๊ะพี่น้องสีม่วง ยักซื้ออย่างเราจ้ะแต่ว่าเสียวมานำเสนอนะจ๊ะอันนี้สองกิโลเก้าสิบเก้านะจ๊ะ สวยๆจ้ะพี่น้อง ข้างล่างสองกิโลสี่สิบเก้าพี่น้อง ภาพรวมๆจ้ะ ร้านดอกไม้เนาะ เอามาฝากกันให้พี่น้อง สวยจะเป็นกระเช้า อันนี้จะงามค่ะเป็นช่อเป็นช่อช่อเดียวเลยอ่ะ อันนี้ก็ช่อเดียวเนาะพี่น้องโอ๊ยมือ มือบังกล้องพี่น้อง มันแต่ละช่อเขาเนาะ ช่อหนึ่งช่อหนึ่งคือยังดอกกุหลาบปลอมปลอมนี่เนาะจ้ะพี่น้อง กระเป๋าพี่น้อง กระเป๋า หนังต่างๆร้านขายรองเท้าพี่น้องเพิ่งตัว วัดน้ำเลย แชททุกคนโอเค เพราะว่าเป็นดอกพลาสติกดอก ดอกเลยในร้านขายเสื้อผ้าพี่น้อง เขาเฮ็ดดอกไม้โชว์ร้านเขาเนาะจ้ะ สวยๆเลยพี่น้อง แดดดีจ้ะพี่น้องมัน แดดดีพามาเดินเที่ยวนะพี่น้อง สังเกตได้ว่า ทุกคนเขาสิใส่แมสถือแมสเนาะจ้ะ พกแมสกันทุกคนเนาะจ้ะบ่ว่าเด็กน้อยผู้ใหญ่เนาะ บ่บ่ว่ามาน้ำพ่อน้ำแม่เนาะจ้ะ ใส่แมสกันทุกคน บ่ใส่ก็ถือนะจ๊ะพี่น้อง รถล่างกำลังมาพี่น้อง เมืองที่แอนอยู่ก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง สังเกตคนในรถไฟก็บ่ค่อยมีพี่น้อง มีก็ นั่งห่างกันเนาะจ้ะ ร้านดอกไม้เมื่อกี้นี่พี่น้อง ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้น้องใหม่ด้วยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ รักษาสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ bye bye เจอกันคลิปหน้าค่ะ